NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน
จากที่จังหวัด KHONKAEN เราไปดูสถานการณ์น้ำที่จังหวัดชัยภูมิกันบ้างค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงเมื่อวานช่วงกลางคืนเนี่ยมีน้ำไหลเข้าท่วมในตัวเมืองชัยภูมินะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ เพราะว่าน้ำเนี่ยค่อยๆลดลงเรื่อยๆแล้วค่ะ
ค่ะ
ไปดูสถานการณ์ค่ะ ผลกระทบจากพายุโนรูที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ ซึ่งขณะนี้ในตัวเมืองชัยภูมิน้ำเริ่มลดลงเรื่อยๆแล้วค่ะ อิทธิพลของพายุดีเปรสชันโนรูนะคะทำให้เกิดฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างทั่วทั้งจังหวัดชัยภูมิค่ะ นอกจากนี้น้ำในเขื่อนลำปะทาวทั้งเขื่อนบนและเขื่อนล่างได้ล้นออกทางระบายน้ำสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรไหลลงสู่ลำปะทาวต่อเนื่องเลยค่ะ มวลน้ำนะคะได้ไหลเข้าท่วมตามถนนสายต่างๆในเมืองชัยภูมิทั้งที่บริเวณสี่แยกโรงเลื้อยเก่าชัยภูมิในพื้นที่ย่านชุมชนย่านตลาด ย่านตลาดใจกลางเมืองชัยภูมินะคะรวมไปถึงสถานที่ราชการศาลากลางจังหวัดสถานีตำรวจไปรษณีย์บ้านพักหัวหน้าราชการส่วนต่างๆตลาดสดด้วยค่ะร้านค้าต่างๆก็ได้รับผลกระทบมากกว่าร้อยละมากกว่าร้อยแห่งเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปจนถึงถนนห้าแยกโนนไฮค่ะน้ำที่ท่วมอยู่นะคะต้องบอกว่าเริ่มลดลงแล้วค่ะรถเล็กสามารถผ่านสัญจรได้แล้วรวมทั้งถนนหน้าโรงพยาบาลชัยภูมิระดับน้ำก็ลดลงแล้วเช่นกันค่ะซึ่งขณะนี้นะคะเทศบาลเมืองชัยภูมิได้ร่วมกับปภ.ชัยภูมิแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้เดินเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่รวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ เครื่องด้วยกันค่ะระดมกำลังเลยค่ะทั้งเครื่องจักรนะคะไปสูบน้ำออกจากตัวเมืองชัยภูมิออกนอกเมืองชัยภูมิทั้งสี่ด้านตัวเมืองเลยค่ะทางสถานีตรวจอากาศชัยภูมินะคะก็ได้มีรายงานว่าพื้นที่จังหวัดชัยภูมิคาดหมายว่าจะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ค่ะซึ่งอาจจะทำให้มีน้ำมาสมทบอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมเอ่อสูงขึ้นอีกได้ค่ะ
ค่ะ ในส่วนพื้นที่บ้านสำโรงโคก ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมินะคะ ก็มีมวลน้ำจากพื้นที่ตำบลหนองบัวโคก ไหลเข้าท่วมอย่างต่อเนื่องค่ะ ตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมานะคะ น้องน้ำฝน
ค่ะ
ส่งผลให้มีน้ำท่วมแล้วก็ไหลแรงมาก ไหลท่วมถนน สองศูนย์หนึ่ง ช่วงบริเวณหน้าปั๊มพีที สำโรงโคก มีน้ำท่วมขึ้นมาบนพื้นถนนบ้างแล้วค่ะถนนสอง ถนน สองศูนย์หนึ่ง นะคะ ช่วงขาเข้ากรุงเทพ ลงสะพานทางรถไฟ เริ่มมีน้ำท่วมพื้นถนนค่ะ ในพื้นที่ตำบลหนองบัวโคก น้ำที่ท่วมอยู่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะ จากปากทางเข้าบ้านทามจาน ตำบลหนองบัวโคก น้ำไหลแรงค่ะ ไหลข้ามพื้นถนนระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตร ส่วนน้ำท่วมจากโซนอำเภอบำเหน็จนรงค์ที่ไหลจากบ้านปะโค ตำบลบ้านชวน มีระดับที่ท่วมสูงขึ้นค่ะ รถเล็กนะคะไม่ควรผ่านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนนี้จะไหลมาสมทบกับน้ำที่ไหลจากทางบ้านหนองอีหล่อ
ค่ะ
ส่วนนี้นะคะจะไหลไปที่คลองสำคลองลำคันชูนะคะ ซึ่งขณะนี้ในพื้นที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืมค่ะ
และปริมาณน้ำจากหลายพื้นที่เริ่มเดินทางมารวมกันนะคะ ต้องมีการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ